สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวรถไถรุ่น M6040 นะครับ รถขนาด 60 แรง คันนี้สีเดิมนะครับ ก็จะมีรอยตามการใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้เก็บสีไม่ได้อะไรนะครับ รถมาพื้นฐานแบบนี้เลย ทั้งเครื่องทั้งอะไรก็คือ ไม่ได้ซ่อมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ รถมาสภาพเดิมๆ เลขไมล์คันนี้ไมล์มันเสียนะครับ ไมล์ไม่ขึ้น เปลี่ยนไมล์ใหม่แล้ว แต่รถน่าจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับ จากสภาพทั่วๆไป สีล้อหน้ามีเปลี่ยนนะครับ คานล่างสีเดิม ยางหน้ายังเต็มอยู่นะครับ ลูกค้าก็เพิ่งเปลี่ยน ยางหลังเป็นยางเดิมติดรถนะครับ ดอกก็ยังเอาได้ครับ ล้อกระทะสีเดิมนะครับ ด้านท้ายสีเดิม ก็จะมีเจ้าของเดิมที่ว่าเขาเปลี่ยนซีลล้อหลังนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเดิมๆนะครับ ด้านท้ายไม่มีดัดแปลงอะไร ยางหลังยังเอาได้นะครับ ดอกยางก็ยังโอเค ชุด control ไฮดรอลิกไม่มีดัดแปลงนะครับ สภาพเดิม ท่อนคลัตช์คันนี้เหมือนยังไม่เคยตัดนะครับ ยังไม่มีรอย เครื่องก็เครื่องเดิมนะครับ แป๊บไฮดรอลิกก็ตรงๆของเดิมนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันหน้านะครับ ราคา 439,000 บาท เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถสตาร์ทติดง่าย เครื่องปกตินะครับ ไม่มีไอ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวลองระบบการทำงานนะครับ ก็จะไล่ทุกเกียร์นะครับ8เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวลองไล่ทุกเกียร์ตั้งแต่เกียร์ช้าก่อนนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็เดี๋ยวไปเกียร์เร็ว 1 2 3 4 แล้วก็ถอยหลังอีก 4 เกียร์นะครับ ก็ดูว่า แต่ละเกียร์เข้าได้ปกติหรือเปล่า <coughs> น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับ ไม่หนัก น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกติครับ อันนี้เกียร์เร็วนะครับ ก็ถือว่าปกติทุกเกียร์นะครับ 3 4 ท้ายก็ ไม่มีเสียงผิดปกติอะไรนะครับ อันนี้ถอยหลังก็ไล่ทุกเกียร์ เข้าได้ปกตินะครับ เกียร์ไม่หลุด ไม่มีเสียงนะฮะ แต่ละเกียร์ไม่มีเสียง เดี๋ยวลอง เพลาหน้านะครับ เดี๋ยวลองดันดินดู อันนี้มาแบบเดิมๆนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ไปแกะไปเปิดอะไรนะครับ ก็ลองดันดูก็เพลาหน้าก็ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าลูกค้ามาดูก็อาจจะมาลองเพิ่มเติมดูก็ได้นะครับ ระบบการทำงานทั่วๆไป อันนี้ผมก็ ทดลองนะครับว่ารถคันหนึ่ง ลองอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่จริงๆก็อยากจะให้ลูกค้าเข้ามาลองเองนะครับ จะได้ตัดสินใจถูก เพราะว่ารถมือสองก็ยังมี ข้อบกพร่องนะครับ หลายๆอย่าง เพราะว่ารถมันก็ผ่านการใช้งานมาแล้ว ถ้าสนใจนะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร 0634539224 หรือ 0994945351 ขอบคุณครับ